รายการบันทึกสถานการณ์นะครับ กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ ช่วงที่สองเรามาพูดคุยกันครับ เรื่องของการทูตสาธารณะของไทยนะครับ เราจะมาดูเรื่องของมูลนิธิไทย ใครที่ได้ยินชื่อองค์กรนี้เนี่ยเราก็เอ๊ะฟังดูแล้วมันมีความเป็นไทยนี่นะครับ
ค่ะ
แล้วองค์กรนี้ มูลนิธินี้เนี่ยเขามีบทบาทและหน้าที่อย่างไรนะครับ แล้วก็การทำงานณวันนี้ทำงานอะไรบ้างนะครับ รวมถึงผลลัพธ์ที่ได้นะครับว่าการส่งเสริมความเป็นไทยมีรายละเอียดอย่างไรนะครับ
ค่ะ
พูดคุยกับท่านธฤต จรุงวัฒน์เลขาธิการมูลนิธิไทยจะมาพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันครับ ตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะท่านคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับเรื่องมูลนิธิไทย
ครับ
อาจจะยังไม่เป็นที่คุ้นหูนะครับ
ค่ะ
ก็เรียนภูมิหลังนิดหนึ่งว่าเราตั้งมาประมาณสิบสี่ปี
ครับ
ตั้งแต่ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ อันนี้เป็นดำริของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ดำเนินการด้านการทูตสาธารณะ
ครับ
คำนี้เนี่ยเป็นที่เข้าใจกันในวงการทูตนะครับแต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า public diplomacy
ครับ
คือการทูตโดยทั่วไปที่เราได้ยินเป็นการดำเนินการโดยภาพกว้างคือระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล
ครับ
แต่อันนี้เป็นการทูตที่ลงไปถึงประชาชนชาวต่างประเทศในต่างประเทศและชาวต่างประเทศในในประเทศไทยก็คือมุ่งไปที่คนนะครับวัตถุประสงค์ของการดำเนินการที่ว่าเนี่ยมันมีหลักใหญ่ๆอยู่สองประการด้วยกันคือต้องการให้ชาวต่างประเทศรู้จักเข้าใจแล้วก็นิยมประเทศไทยความเป็นไทยแล้วก็คนไทยให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
พูดง่ายๆเนี่ยถ้าเป็นทางการเมืองก็คือการสร้างฐานเสียง
ครับ
ให้กับประเทศไทยคนไทยนะครับหรือว่าในภาษาวัยรุ่นเราก็เรียกว่าไปสร้างแฟนคลับ
อ่า
ให้กับประเทศไทยความ
ครับ
และอีกด้านหนึ่งก็คือว่าทำให้คนไทยเนี่ยรู้จักความคิดความอ่านของชาวต่างประเทศให้ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเชื่อว่ามันจะทำให้เกิดความร่วมมือหรือการที่ทำให้ชาวต่างประเทศเนี่ยมีมุมมองที่ถูกต้องเห็นจุดเด่นๆของประเทศไทยได้อย่างคมชัดขึ้นครับผม
ครับเอ่อพูดถึงเรื่องของการดำเนินงานนะครับว่าเอ๊ะเราทำยังไงครับที่จะเผยแพร่จุดเด่นของความเป็นไทยเราได้ดำเนินการอะไรกันไปแล้วบ้างครับ
ในแง่ของโครงสร้างก่อนนะครับ
ครับ
คือเรา ซึ่งบุคคลระดับสูงมาช่วยกำหนดนโยบายแล้วก็กำกับ การทำงานของมูลนิธินะครับ
ครับ
ประธานก็เป็นพระท่านดรจิรายุอิศรางกูร แล้วก็มีปลัดกระทรวงต่างประเทศ ข้าราชการระดับสูง กระทรวงการต่างประเทศมี ท่านปลัด กระทรวงวัฒนธรรมผู้ว่าทททการกีฬา นะครับ ที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ยังมีภาค วิชาการการศึกษาก็คือมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ครับ
มาอยู่ในคณะกรรมการ อีกส่วนที่สำคัญมากก็คือภาคเอกชนนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะรายสำคัญที่ มีผลมีมีการประกอบการในต่างประเทศซึ่งเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ด้วย ยกตัวอย่างเช่นเครือเจริญโภคภัณฑ์ ไทยเบฟ ปตท.มิตรผล เหล่านี้เป็นต้น อันนี้เป็นโครง
ครับ
กำหนดนโย
ครับ
บายการทำงานเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็น เรื่องสำคัญก็คือว่าเราจะทำยังไง ในการที่จะสร้างความนิยม ในประเทศไทยคนไทยและก็ความเป็นไทย เรา ทำงานนี้โดยการนำเสนอจุดเด่นของไทย ขอย้ำว่าจุดเด่นของไทยครับ
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่มากมาย
ครับ
นะครับ ประเด็นก็คือว่า มีการนำเสนอไปบ้าง นะครับเราจะเห็นว่าเรื่องแหล่งท่องเที่ยวอาหารมวยไทยเนี่ย ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากได้นำมาซึ่งคนที่รู้จักเกี่ยวกับประเทศไทย แต่มีบางเรื่องที่ เป็นจุดเด่นจริงๆนะฮะ ที่คนไทย ส่วนหนึ่งก็ยังจะไม่ทราบ คือชาวต่างประเทศเนี่ยจากการวิจัยของตัวผมเองซึ่งเป็นเอกอัครทูตในหลายประเทศแล้วก็คนแวดวงในกระทรวงต่างประเทศที่ประจำการในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
จุดเด่นของคนไทยนะก็คือ คนไทย นะครับ ชาวต่างประเทศเขาชอบในตัว คนไทย อัธยาศัยมิตรไมตรี นะครับ แล้วก็ถามต่อไปว่าคุณเขาชอบอะไร ลงไปในตัว คนไทย นะแล้วก็กลั่นมาได้ว่า คนไทยเนี่ยให้ความเคารพ ต่อ สิ่งที่เราประสบพบเห็น คนไทยเรามีเมตตาจิต แล้วคนไทยเนี่ยเปิดกว้าง ไม่ ต่อต้านปฏิเสธ นะฮะในสิ่งใหม่ๆขึ้นมา ผมใช้คำง่ายๆนะ คือคุณสมบัติของคนไทยในสามคำนั้น แปลงมาเป็นว่า ใจดี ใจบุญใจกว้าง นะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติที่เป็นจุดเด่น ในเชิง นามธรรม นะฮะแต่กลายเป็นจุดขายที่คนเขา นิยม
ครับ
นะครับแล้วไอ้คำว่าการเคารพต่อผู้อื่น ความมีเมตตาและการเปิดกว้างบังเอิญในขณะนี้ เป็นสิ่งที่โลกขาดนะครับ คือมันอยู่ตรงข้ามกับการเหยียดผิว การเหยียดหยาม การขาดความเมตตาแล้วก็การปฏิเสธกับอะไรที่แตกต่าง แต่ประเทศไทยเรา มีสิ่งที่ดี ที่ไม่ใช่ สิ่งที่ผมกล่าวมานะครับเรา
ค่ะ
มีความใจบุญใจกว้างก็ แล้วก็ใจดี นะอันนี้เป็นผมว่ามันมาพอดีกับเวลาของสิ่งที่ชาวโลกเรา ทวินหา นะครับ แล้วก็ขออนุญาตเลยนะครับว่าถามต่อไปว่า
ค่ะ
เอาแล้วสิ่งเหล่านี้เราจะ นำเสนอยังไง
ค่ะ
คือข้อมูลในโลกปัจจุบันเนี่ยตามสื่อต่างๆที่ออกไป เป็นที่น่าเสียดายว่า สื่อนะโดยธรรมชาติก็จะมักเสนอ ข่าวด้านลบ เพราะมักจะขายได้ แต่สื่อด้านดีนะ มันจะต้องมีหน่วยงานที่จะต้องช่วย ขยายความ ทำให้เกิดความแพร่หลายออกไปหลายหน่วยงานก็ทำกันอยู่นะครับ เรามีของดีนะฮะเช่นวัฒนธรรม อารยธรรม สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะความเชื่อในพุทธศาสนา
ค่ะ
หรือศาสนา อื่นๆที่อยู่ในประเทศไทยในสิ่งเหล่านี้เนี่ย มูลนิธิไทยเนี่ยกำลัง แปลงนะให้เป็นข้อมูลที่ ชาวต่างประเทศบริโภคได้ก็คือแปลให้เป็นภาษาต่างประเทศให้มากที่สุด คือทยอยแปลงไป นะฮะแล้วนำเสนอออกไป ข้อมูลเหล่านี้มันมีอยู่เยอะแต่ว่าจะเป็นภาษาไทย นะครับก็จะเป็น แหล่งรวมและเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไทย ที่มากขึ้นมากขึ้น โดยการสะสมนะฮะทำงานสะสมไปเรื่อยๆ นะครับ เรื่องเหล่านี้ก็จะปรากฏลงบนเว็บไซต์ Facebook Instagram Twitter หรือ Social Media Platform ต่างๆนะฮะ ที่ที่เรากำลัง ปรับปรุงนะครับอันนี้ต้องขอออกตัวนิดหนึ่งว่าการเปิดตัวของเว็บไซต์ที่ปรับปรุงใหม่เนี่ย
ค่ะ
มันจะ เสร็จในเดือนกรกฎาคมครับ สถานการณ์ของเราเนี่ยมันก็ทำให้การดำเนินงานก็เชื่องช้ามา
ค่ะ
นะครับ
ท่านคะใน
ครับก็
ค่ะ เชิญค่ะท่านคะ
ครับครับอีกนิดหนึ่งนะฮะต่อไปก็คือบนเว็บไซต์เนี่ย นอกจากเรื่องสรรสาระ ที่เป็นจุดเด่น เรื่องวัฒนธรรม เรื่องประเพณี เรื่องจารีตต่างๆเนี่ย จริงๆพวกนี้เป็นตัวบ่มเพาะบ่มเพาะนะครับ หรือรวมทั้งศาสนาเนี่ยเป็นตัวบ่มเพาะให้เกิดความเป็นคนไทยที่ว่ามา เราจะมี เรื่องราว เกี่ยวกับโครงการแลกเปลี่ยนต่างๆด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเราต้องการทำให้คนเนี่ย รู้จักคนไทยมากขึ้น อันนี้จะผ่านโครงการ เชิญ วัยรุ่นนิสิตนักศึกษา ผู้นำทางความคิด มาเยือนประเทศไทยแล้วเราก็ให้ข้อมูลความรู้ของเขา ทำให้เขาได้ ปฏิสันถานกับ คนในวัยเดียวกันในในประเทศไทย เราเชื่อว่าคนเหล่านี้ก็ จะช่วย เป็นกระบอกเสียงให้กับ ข้อมูลของของประเทศไทย นอกจากนั้นก็จะมีการส่ง อาสาสมัครนะครับไปยังต่างประเทศมีการให้ทุน ในระดับต่างๆรวมทั้งทุนวิจัยเกี่ยวกับประเทศไทยและสิ่งเหล่านี้ก็คือการที่จะ เป็นช่องทาง นำข้อมูลของของประเทศไทย นะฮะที่มีอยู่เยอะแต่คนยังไม่ทราบเนี่ย ได้ได้ออกไป ในในสากลโลก ให้มากขึ้น ยังมี การพัฒนาการเรียนภาษาไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
บนเว็บไซต์ของเราเนี่ย
อืม
ดังนั้นต่อไปคนที่พูดภาษาอังกฤษอยากเรียนภาษาไทยแล้วก็มีคนภาษาอังกฤษสอน มีอะไรที่พูดภาษาอังกฤษนะฮะที่ทำการสอน เช่นเดียวกันฮะ คนเวียดนามคนพม่า คนเมียนมาคนกัมพูชา ที่อยากจะเรียนภาษาไทยแล้วก็จะมีคนชาติเหล่านั้น มาทำการสอนภาษาไทย บนเว็บไซต์ของเรา ซึ่งจุดนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมต่อไปก็จะขยายเป็นการเรียนภาษาไทยโดยคน รัสเซียโดยคนตะวันออกกลางคนสเปนคนจีนเป็นผู้สอนนะคะอันนี้ผมก็เชื่อว่า จะช่วยส่งเสริมให้คนมีโอกาสที่จะเรียน ภาษาไทยได้มากขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่จะ เกิดขึ้น ภายในปีนี้ฮะเราเราเราใช้เวลานิดนึงในการพัฒนา ครับผม
ค่ะ ท่านคะในต่างประเทศเนี่ยเขามีองค์กรในลักษณะแบบบ้านเราไหมคะ
ครับ ถ้าเราดูง่ายๆนะครับมูลนิธิไทยจะทำงานคล้ายๆกับ อาเลียงฟองเซ นะสมาคมฝรั่งเศสในประเทศไทย คล้ายๆกับเกอเต้ ซึ่งเป็นสมาคมเยอรมัน ในประเทศไทยคล้ายๆกับ เอ ยู เอ นะฮะที่สหรัฐเขามาตั้งอยู่ ที่เผยแพร่ เรื่องราวเกี่ยวกับประเทศนั้นๆแล้วก็สอนภาษาด้วยนะฮะ
ครับ
ทั้งภาษาอังกฤษทั้งภาษาเยอรมันทั้งภาษา ฝรั่งเศส รวมทั้งก็คล้ายๆกับ Japan Foundation นะฮะซึ่งก็มีสำนักงานอยู่ในประเทศไทย เช่นกันอันนี้ก็ก็เป็นเขาเรียกว่า ลักษณะใกล้เคียงกันนะฮะที่เรา ที่มูลนิธิไทยกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
ครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดเราจะติดตามผลงานของมูลนิธิจะดูรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถดูผ่านช่องทางไหนได้บ้างครับ
เว็บไซต์ของเราเนี่ยนะฮะก็จะเหมือนกับบ้านใหม่เลย นะครับผมก็มีความเชื่อว่าจะดูง่ายสวยงามแล้วก็ได้ข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะ
ครับ
ช่วยติดตามกรุณาติดตามผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ครับ
นะครับรวมทั้ง โซเชียลมีเดีย แพลตฟอร์ม ที่แพร่หลายกันทั่วไป นะครับอันนี้ก็ ต้องขอออกตัวนิดหนึ่งนะฮะเราอาจจะสัมภาษณ์กันเร็วไป หรืออาจจะมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้จะเปิดตัวก็น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคม
ครับ
นะครับเรามาดูว่าเราใช้ ภาษาอังกฤษมีอยู่คำหนึ่งว่า ความ จุดเด่นของไทยหรือ soft power ของไทย เหล่านี้เนี่ยจะไปกินใจ ทำให้คน มีความ นิยมในประเทศไทยนิยมในความเป็นไทย และนิยมในคนไทย มากขึ้นนะฮะได้อย่างไรคนไทยทั้งหมดก็มีส่วนที่จะสามารถช่วยช่วยเราได้นะฮะทุกคนมีส่วนร่วมกับความสำเร็จเหล่านี้ครับผม
ครับเอาละครับท้ายนี้ท่านมีอะไรจะฝากเพิ่มเติมถึงฟังทางบ้านไหมครับ
ค่ะ
ก็ที่ได้ทิ้งท้ายไปนะฮะอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมนะครับ ผมคิดว่านะฮะ ในโลกเนี่ย ประชากรทั่วโลกทำทุกอย่าง ในที่สุดเนี่ยเขาเพื่อแสวงหาความสุขและการยอมรับในตัวเขา ผมว่าประเทศไทยเนี่ยมีสิ่งเหล่านี้เมื่อเข้ามาถึงเขาจะมีความสุขแล้วเขาจะได้รับการยอมรับ นะฮะน่าจะเป็นจุดแตกต่างที่เมื่อเขาเดินทางในประเทศ บางประเทศนะที่อาจจะทำให้ตัวเขาเล็กลงไปบ้างหรือเป็นคนที่ ถูกมองด้วยความสงสัยแต่บ้านเราเนี่ย มีจุดเด่น ที่เราเปิดแขน หมายความว่าพร้อมที่จะ ต้อนรับเขานะครับสิ่งเหล่านี้เป็นคุณสมบัติที่
ครับ
อยากให้คนไทยได้รับทราบนะครับแล้วช่วยกัน ทำให้สิ่งเหล่านี้ยั่งยืนแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆต่อไปครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณตพลคุณพิริยาพรครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ